สวัสดีครับสามารถมีวงนะครับ ยังอยู่ที่รถเกี่ยว แต่งซิ่งแต่งสวยนะครับผมเน็ตตั้งคัน โอ้ นี่มาเจอช่างชัย ช่างเจ้าของแท้นะครับ เครื่องยนต์ iszuz สองร้อยสิบเทอร์โบ โอ้ถือว่าจัดจ้านทีเดียว โอ้ปลายท่อ แต่งซิ่ง เดินสิบเมตรทีครับ อยู่เลย สิบตัวครับ ไวเทคอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับไวเทครวดเดียว สามยี่สิบสองครับ เล็กๆนะครับตัวนี้ พุ่มอยู่ที่สองตัน ปากก็ ขึ้นอยู่บ่เอา ปากอยู่ที่สองเมตรเก้า กดถ่ายดูหน่อย โอ้ บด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 อ่า ว่าแต่งออกมาได้สวยนะครับ ช่างชัยก็จะเอาของแท้ โอ้ บางเขานี่พุ่งแรงมากครับนี่ เสียงโบหวานหวานท่อซิ่ง แม่ ยังเกี่ยวเฉยครับผม มาอีคันนุ่น หัวจมดินแล้วครับผม แหม ถือว่าไม่ติดลมถือว่าเฉยครับว่างั้น แม่ คันติดลมคันหนึ่งเกี่ยวสบายครับ ว่าจัดการทีเดียวครับ แบตเตอรี่สองก้อน ยี่สิบสี่โวลต์ ไฟของ สาม เค แบตเตอรี่ โอ้สเปค ตัวเล็กนะครับแต่ว่าเกี่ยวข้าว คล่องเหมือนกันนะครับนี่ ดูความคล่องตัวของเขานะครับ โอ้สุดปาก ทำปากนี่ก็สุด ช่างชัยนะครับทำให้นะครับนี่ เห็นว่า ดูดข้าวขึ้นได้ดีมากครับผม ถือว่าดันข้าวล้มได้ดีครับผม นี่จัดข้าวนอนเลยนะครับ จัดจ้านทีเดียวครับ iszuz สองร้อยสิบ เทอร์โบ ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆ นี่ก็ข้าวนอน เกี่ยวได้ละ หกร้อยห้าสิบนะครับผม เห็นว่าข้าววันนี้ ราคาก็แปดบาทแปดสิบนะครับผม ข้าวสด โบลูกใหญ่ เห็นว่าปีนี้ครับรถเกี่ยวก็ ติดลมกันเยอะนะครับผมปีนี้ก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับผม ปีนี้น้ำเยอะนะครับ ดินก็จะ บวมๆหน่อยนะครับ ไม่ว่ารถเกี่ยวแรงขนาดไหนตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็กก็ สามารถติดลมได้นะครับผม โดยเฉพาะนาที่ว่า นาขุดนาลอกนะครับลอกดินออก ก็ว่าอันตรายพอสมควรนะครับ ขนาดขุดลอกออก ได้สองสามปีก็ยังติดนะครับผม ก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับผม อยู่ใกล้ๆกัน ไทยเสงเจริญยนต์การ ไทยเสง ไทยเสงก็ติดลมไปแล้วนะครับผม คนขับก็คล่องตัวดีมากครับผม ถือว่าเป็นรถที่สเปคไม่ค่อยใหญ่จะเป็นรถเกี่ยวขนาดกลางนะครับ ดูการเกี่ยวของเขาครับโอ้ลมแรงครับวันนี้ ถือว่าปีนี้ช่างชัยกระเจ้าของแท้ เซ็ตระบบ รถเกี่ยวไม่ว่าจะช่วงบนช่วงล่างก็ เซ็ตมาได้ดีพอสมควรนะครับผม ก็สามารถ ลุยลงเกี่ยว นาปีได้คล่องตัวเลยทีเดียว ดูการปั่นการกวักข้าวเข้าปาก ดูครับดูข้าวดีมากครับผมกระจายดี อ่ะ เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน โอ้คุณ ดูนะครับ โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลย ว่าฟาพุ่งดีมากครับผม ตัวนี้ลูกสองร้อยสิบกว่าโบ คุมอยู่ที่สองตัน โอ้ ยอดเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าปลายท่อจะแต่งนะครับเนี่ย สวยทีเดียว ถังน้ำมันสแตนเลสครับ ถือว่าใส่น้ำมันได้เยอะพอสมควร ประมาณ ร้อยกว่าลิตร พร้อมครับ ฝุ่นอยู่ด้านบนครับ ไฟส่องท้ายจุดหลอดไฟ แอล อี ดี โอ้ ตัดโดนกระจาย ดูการคล่องตัวของเขา เอา ไป อีกคันก็ติดอีกคันก็เกี่ยว โอ้ คล่องตัวทีเดียว แม่ ข้าวนอนใส่เต็มสูบ ดูเหมือนว่าหลังคากลางร่มจะไม่มีนะครับนี่ ร่มไม่มีแดดล้วนๆเดี๋ยวดันให้ดูหน่อย โอ้ เลอสิบตัวครับข้างบนสองตัว เดินสิบ เร็วพอสมควรนะครับนี่ ดูครับดูครับมีหนูหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น เจอหนูไหม โอ้ ใส่เต็มสูบ โอ้แน่นอนทีเดียว ข้าวนอนนี้ เจอหนูไหม แหม คล่องตัวทีเดียว อ้าวนอนดีโชเฟอร์ จัดจุด control จัดเต็มสูบ ถือว่าคล่องตัวทีเดียว เรียบร้อยครับ แบตเตอรี่ใช้ของ สาม เค แบตเตอรี่นะครับ เอา โอ้ กดกันนาแล้วเอ้า แล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว เอาตั้งสบายครับเป็นไง โอ้ โห เห็นว่ามีหม้อน้ำแล้วก็ หม้อระบาย น้ำไฮโดรลิกนะครับผมจะมีอยู่สองตัว หม้อใหญ่จะเป็นหม้อน้ำหล่อเย็นนะครับส่วนหม้อเล็กนะ ก็จะเป็น ระบายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมระบายความร้อน ว้า รู้สึกว่าไม่มีปัญหานะครับเนี่ย ตั้งตัวเลยทีเดียว ขนาดถ่ายมาได้สิบสี่กว่านาทีแล้ว โอ้ คล่องตัวครับคล่องตัว เอาว่าไงครับผม ครับครับ ดีเจอ YouTube นะครับอ้าวถ่ายมาถ่ายคืนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่า
ฝากกดติดตามช่องภาษา Channel ด้วยนะครับ
อ่า เอาจัดไปลูกเว้ยโอ้ เดินสิบนี่ถือว่าคล่องตัวเลยทีเดียว สิบเอสทีครับ ทำใจอยู่เบอร์ยี่สิบสองครับ ขึ้นมาในงานบนมีน้ำด้วย อ่าตัดโคนนะ โอ้ช่างชัยเซตปากมาได้ดีมากครับผม ดูครับ คือการปักข้าวเข้าใบตัด เข้าปากก็ ดีครับดี เอา ดูใกล้ๆดูใกล้ๆระยะพอฝน ดูการ วางตัวของเขา โอ้แถวแถว ก็ ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ